เว้าเรื่องความย้านความกลัว ตั้งแต่เป็นเด็กน้อยเท่าบัดนี้ คุมื้อนี่ไคแหน่ แต่ตอนเป็นเด็กน้อยนี่ โอ้ย ข้อยนี่โคตรขี้ย้านอีหลีเด้พี่น้อง <laughs> ช็อตแรก มันมีหลายตอน ข้อยยามคะแลง ยามคะแลงอยู่บ้านข้อยเนาะ มันติดท่ง แต่ว่าท่งเนี่ยมีแต่ป่าเด้ ฝ่ายหนึ่งนั่น ด้านข้างบ้านมันก็จะติดโรงเรียน ติดโรงเรียน แต่ว่าโรงเรียนก็มีแต่ต้นไม้ ป่าไม้ขึ้นบักหลายเด้ สมัยนั้น ป่าไม้หลายหลาย ด้านหลังบ้านก็เป็นท่ง เป็นที่โรงเรียนนั่นล่ะ แต่ว่ามันเป็นท่งก็เป็นป่า จักป่าสาด ป่ากุง ป่าอิหยังขึ้น ป่าไม้แดงหยังซี้ล่ะ เต็มเลย ข้อยก็ย้าน ว่าแต่ตะเว็นค่อยลง ค่ำลง พอซุ่มลาวนะ พอซุ่มลาว จักบ่คำว่าพอซุ่มลาว กับมืดสลัวสลัวเนาะ ภาษาไทยเขาเอิ้นว่ามืดซุ่มลาว <laughs> บัดทีนี้ข้อยก็สิเข้ามาบ้าน มันเอางัวเอาควายเข้าบ้านคือจั่งใดนี่ล่ะ เอาเข้าคอกคือจั่งใดนี่ล่ะ มันก็เข้าไปแล้ว แต่ว่าข้อยก็ย่างนำก้นย่างอยู่ บาดนี้ข้อยบ่กล้าเข้ามาเด้อ บ่าข้อยย้าน พ่อข้อยสิไปเล่นอีกหมู่บ้านหนึ่ง คือสิข้ามท่งไปเล่นนำพี่นำน้องนั่นล่ะ อีกหมู่บ้านหนึ่ง แล้วก็คือย่างไปเนาะ สมัยก่อนนี่มีแต่ย่างเด้พี่น้อง ข้อยก็เลยว่า พ่อไปส่งข้อยเข้าให้มันหวิด <laughs> หวิดเข้าเขตเฮือนก่อนแหม ส่งข้อยแหน่ว่าซั่น ข้อยย้าน ย้านหลาย พ่อว่าบ่ต้องย้านดอกว่าซั่น ย้านเฮ็ดหยัง พ่อยืนแนมอยู่ว่าซั่น ยืนบอก ลาวสิยืนแนมจนกว่าข้อยสิย่างหวิดเข้าไปในฮั้ว เข้าไปได้แหม ข้อยยังบ่แกบใจเด้ มันลาวสิยืนแนมก็ได้ ข้อยก็ยังย้าน <laughs> เฮ็ดจั่งใดอีกบาดทีนี้ ลาวก็เลยแก้ปัญหาให้ข้อย เอาจั่งซี้ว่าซั่น มานี่ว่าซั่น มาเอาของดีนำพ่อ <laughs> อิหยังน้อบาดนี้ ของดีนำพ่อข้อย รับรองบ่มีผีหลอกหลอกดอกว่าซั่น ย้านพ่อเบิดเอิ้น พ่อข้อยเฮ็ดจั่งใดฮู้บ่พี่น้อง อันแนว คือเป็นกลยุทธ์ในการนั่น ล่อเด็กน้อย ตั๋วเด็กน้อยเนาะ ข้อยเข้าโรงเรียนแล้วล่ะ ข้อยอยู่ชั้นประถม บ่เกิน ป.2 ป.3 ข้อยย้าน ลาวก็เลยถอนขนหน้าแข้งลาว ให้ข้อยนี่ล่ะถอนเอา ว่านั่น มาถอนเอาขนหน้าแข้งพ่อซั่น ข้อยก็ไปดึงเอา ลาวสิเก็บอยู่เด้ แต่ว่า แต่ว่าลาวก็บ่หือบ่อือ ลาวก็ให้ข้อยถอน ลาวเลยว่าถือขนน่ะ ขนแข้งพ่อนี่ย่างไปนำ ผีสางนางไม้ เพิ่นสิบ่มาหลอก เพิ่นสิบ่นี่ เพิ่นบ่เป็นหยัง เพิ่นบอกข้อย ข้อยก็เชื่อพ่อข้อย ข้อยก็บอกลาวยืนแนมเด้ ข้อยก็ย่างไปนำ ข้อยก็หันหลังมาเบิ่งนำว่าพ่อข้อยยังยืนเบิ่งบ่ ปานนั้นล่ะพี่น้อง ข้อยจั่งไปหวิด ข้อยจั่งนี่ โอ้ย เที่ยวนั้นคือได้ขนหน้าแข้งพ่อ รอดโตไปเข้าบ้านได้ ความย้านมันบ่ธรรมดาเด้พี่น้อง คู่มื้อนี้ไคขึ้นหลายเติบ ความย้านความกลัวนั่น เพราะว่าไปปฏิบัติธรรม ไปเห็นงานต่างๆ งานขาวดำนี่ล่ะ ไปมาหลายงาน ไปพิสูจน์มาหลายงาน เฮาก็เห็นสัจธรรมหลาย เฮาก็เลยความกลัวความย้านก็เลยลดลง บ่แม่นบ่ย้าน ก็ยังย้านคือเก่านั่นล่ะ <laughs> แต่มันน้อยลงไหมคะพี่น้อง ก็ถือว่าดีขึ้น แต่กี้นอนผู้เดียวก็บ่กล้านอนดอก โอเค เว้าสู่ฟังประสบการณ์ส่ำนี้ล่ะ ผู้ใดย้านเป็นคือข้อยก็เอามาแชร์ให้ฟังนำแหน่เด้อค่ะเด้อ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ขอบคุณหลายๆ จ้า